สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Shure สองหนึ่งห้านะครับหูฟังยอดนิยม ก็ได้มาในราคา สามพัน สามพัน สามพันเก้า นะครับ สามพันเก้า สามพันเก้าหน่อยครับวันนี้เรามา unbox กันดูครับ ก็เราได้เป็นสีดำนะฮะมาดูของข้างในกันอันนี้คือยังไม่แกะนะฮะ สำหรับคนที่ ชอบ หูฟังที่หูเล็กๆก็ Shure ฮะ โอเคเลยก็ ไม่หนักหูเลยใส่สบาย โอเค
อ่าผู้สาวออกรถใหม่ว่ะ จี เอ็ม เอ็ม Camry เลยว่ะรุ่นนี้ สีเหลืองก็ยังรถบัสเนี่ย
แกะกันสดๆตรงนี้เลยนะครับ
อย่างนี้เลย
อ่ะ
มีกระเป๋าให้ด้วย
อ๋อโอ้โหมีกับเป็น soft case กระเป๋า ฮะอ่ะเรามาดูของแถมกันก่อน อ่า เป็น soft case อันนี้ อะไรเนี่ย อ่ะไม่มีอะไรคู่มือ ก็เป็น soft case มีช่องใส่ อ่า หูฟัง ช่องใส่จุกอ่าที่แถมจุกมาให้ อ่าสามคู่แล้วก็ที่ตัวมันอีกคู่อ้อแล้วก็มีจุก จุกแบบจุกโฟมเอาเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวดู อ่ะอันนี้ที่หู อ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูกันสดๆนะ อ่ามีจุกเป็นจุกโฟมมาอีก สองคู่ แล้วก็ที่ติดมากับหูก็เป็นจุกโฟม จุกโฟมให้เลย นะครับนิ่มๆเลย จุกโฟมก็ดีอย่างก็ใส่ง่าย แต่ก็ มันมีอายุการใช้งาน จุกโฟม นี่ฮะสองห้าสาย สายของเขานี่ฮะเป็น สามจุดห้า น่าจะ หนึ่งจุดห้า เมตร แกะกันเลย อ่า ความยาวประมาณนี้ ก็ถือว่ายาวเลย มัน หนึ่งจุดห้า เมตรหรือเกือบสองเมตร แล้วก็ ก็มีที่รูดสายด้วยนะครับสำหรับคนที่ใช้งาน รูดสายใช้พอดีกับ พอดีกับหลัง นี่ที่ตัวหัว เป็นหัวแบบ อ่า เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ นะฮะถอดได้ ถอดเปลี่ยนสายได้ body บางเบาเนี่ย Shure สองหนึ่งห้า จุกโฟมฮะ บีบได้ คลายตัวได้ ประมาณนี้ครับ โอเค
เดินทาง